ผมก็รักคุณนะครับ
คุณกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนะ ดีใจไหม ฉันว่าที่ลูกเราดิ้นแบบเนี้ยคงกำลังบอกรักเราแน่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ที่คุณมีลูกให้ผม ผมสัญญานะ ว่าผมจะดูแลคุณกับลูกให้ดีที่สุดเลย
ฉันต่างหากล่ะคะที่ต้องขอบคุณ ฉันนะอยากมีลูกมานานมากแล้ว แต่ว่าไม่เคยมีใครทำให้ฉันมีลูกได้ จนฉันมาเจอคุณไงล่ะคะ
ผมรักคุณมากๆนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปทำข้าวต้มให้คุณดีกว่า คุณจะได้ดีขึ้น
ขอบคุณนะคะ
มาที่รักกินข้าวต้มกัน
ค่ะ โอ้ โอ๊ย
ที่รักเป็นอะไรครับไหวไหม
โอ๊ย ฉัน ฉันปวดท้องเหมือนจะคลอดลูกเลยค่ะ
ที่รัก ผมว่าไปหาหมอดีกว่าไป ไปเร็ว ไป หมอลูกและเมียผมเป็นไงบ้าง
คุณอาร์มครับเตรียมใจไว้บ้างก็ดีนะครับคือว่าคุณแอนไม่สามารถคลอดตามธรรมชาติได้เลยเนื่องจากอายุของคุณแอนที่มันเยอะแล้วอะครับ หมอจะต้อง
ต้องอะไรเหรอหมอ หมอถ้าเป็นแบบเนี้ย ลูกกับเมียผมจะปลอดภัยไหม นี่ก็เข้าไปนานนะหมอหมอทำไงเนี่ยหมอ
คุณอาร์มครับ ใจเย็นก่อนนะครับคือว่าตอนนี้เรากำลังผ่าคลอดให้คุณแอนอยู่มันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้คุณแอนได้ตอนนี้แม้ว่ามันจะเสี่ยงมาก คุณอาร์ม ถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีอาจจะต้องมีหนึ่งคนที่ไม่รอดนะครับแต่ถ้าโชคดีทั้งสองคนจะปลอดภัยครับ
หมอ หมอหมอทำยังไงได้ให้ลูกและเมียผมปลอดภัยทำยังไงก็ได้กี่บาทผมก็ยอมหมอหมอช่วยนะหมอผมขอร้องอะ
ได้ครับ หมอจะทำให้เต็มที่เลยนะครับคุณอาร์มใจเย็นก่อนนะขอโทษนะครับ
แอน ลูก
พี่อาร์มแป้งเป็นไงบ้างอะ
จ๋า พี่ทำไงดีอะ เมื่อกี้หมอบอกว่า ต้องมีหนึ่งคนที่ไม่รอด จ๋า พี่เสียกันไปไม่ได้จริงๆจ๋าพี่ทำไงดี จ๋า
พี่อาร์มพี่ใจเย็นก่อนนะมันอาจจะไม่มีใครเป็นอะไรเลยก็ได้
แต่หมอบอกว่า แอนแก่แล้ว โอกาสรอดก็ยาก จ๋า ตอนนี้ พี่ตายแทนแอนกับลูกได้อะพี่ก็ยอมนะจ๋า
พี่ใจเย็นก่อนนะหนูเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงจะต้องไม่มีใครเป็นอะไรแน่ๆ
พวกคุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ ภรรยาผมคลอดนะครับ ผมก็เลยอยู่ตรงนี้
ฮะ ภรรยา ไอคนที่กำลังคลอดอยู่เนี่ยมันเป็นเมียผม อย่าบอกนะ ว่าแกเป็นชู้อ่ะ
อย่านะคะ ฉันว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ภรรยาของพี่ชายฉันเนี่ยน่าจะคนละคนกับภรรยาของคุณนะคะ
ไม่ใช่ได้ไง อย่ามาช่วยโกหกกันหน่อยเลยก็เห็นเห็นอยู่ ว่ามันมาล้อเมียผมเนี่ย
โทษนะคะ คุณมิงเหลียนหรือเปล่าคะ คือฉันจะมาแจ้งข่าวร้ายนะคะ เสียใจด้วยนะคะ ภรรยาและลูกของคุณเสียชีวิตระหว่างผ่าคลอดค่ะ ถ้าคุณมิงเหลียนทำใจได้แล้วเนี่ย ก็ตามดิฉันมาได้เลยนะคะ
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เพราะแกคนเดียวเลย
คุณครับ ผมขอโทษนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้
พลอย ไม่น่าเลยพลอย
พลอย พลอยเหรอคะ
ก็ใช่ไง อย่ามาทำเป็นไม่รู้จักหน่อยเลย พลอย
เดี๋ยวครับคุณ ภรรยาของผมอ่ะ ชื่อแอนนะครับไม่ใช่พลอย
ฮะ แอน แอนไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าว่าผมเข้าใจผิดอ่ะ สวยแล้ว ผมขอโทษนะ ขอขอโทษ พลอย
เอ่อ คุณอามครับเชิญในห้องได้เลยครับ
ครับหมอ
ที่รักคะ ดูลูกเราสิคะ น่ารักไหม
น่ารักมากๆเลยครับคุณ
เห็นไหมล่ะคะ หนูบอกแล้วว่าต้องไม่มีใครเป็นอะไร
โชคดีมากเลยนะครับที่ร่างกายของคุณแอนแข็งแรงดีแถมยังใจสู้มากๆด้วยรวมถึงเจ้าตัวน้อยด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับหมอ ขอบคุณจริงๆครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณอามคุณได้ลูกผู้ชายครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเรียกหมอกับพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยนะ
ได้ครับ
ขอตัวนะครับ
เฮ้ยลูก
ที่รักคะ ถึงฉันจะแก่เนี่ย แต่หัวใจฉันยังไหวนะคะ ฉันรักคุณนะ ต่อไปอ่ะ ฉันคงรักคุณที่สุดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะครับ
<laughs> ก็เพราะว่ามีเจ้าอามตัวน้อยมาให้รักอีกคนนะสิคะ